โอเค สวัสดีครับ อยู่ในช่องปาล์มเองนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำ กันชนให้กับคานตู้ของเรากันนะฮะ นี่ คานคมๆเนี่ย ที่เวลาพวกปลามังกรมันกระโดดแล้วมันชนอ่ะ ถ้ามันคมแบบเนี้ย ความเสียหายมันจะค่อนข้างรุนแรงนะฮะ คมมากนะ เราจะหุ้มมันนะครับเนี่ย คานพวกเนี้ย นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับเราใช้อะไรบ้างนะ โอเค นี่นะครับ ท่อยางแอร์นะครับ เหมือนที่ ตลกเขาไว้ตีกัน เนี่ย เส้นหนึ่งมันได้1.80 เมตรครับ ประมาณ25 บาท ถูกมาก คุ้มด้วย ท่อมันจะมีหลายรูหลายไซส์นะครับ ของผม ดูจากกระจกเอานะว่ากระจกเราหนากี่มิลนะครับ สมมุติกระจกเรา2 หุนอย่างเงี้ย เราก็ซื้อรูสัก3 หุนก็ได้ฮะ มันได้ติดเข้าไปพอดี เนี่ย กระจกผม8 มิลผมก็ซื้อ3 หุนมาใส่นะครับ นี่ครับ รูข้างในนะ โอเค พอเราได้อะเราก็วัดขนาดคานเราครับ เราก็ตัดมาเนี่ย ตัดเสร็จปุ๊บ เราตัด ให้มันเข้ากับคานเรานะ เอาไว้เสียบ นี่ ง่ายๆ โอเค ตัดให้เป็นแบบนี้ครับ เนี่ย ให้มันหนีบกับคานได้ อย่าลืมล้างด้วยนะ ก่อนใส่อย่าลืมล้างนะครับ นี่นะ จะได้แบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปติดให้ดูนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะ ล้างเสร็จเรียบร้อย <coughs> วิธีติดนะครับ เนี่ย สันมันอะคมๆแบบเนี้ย เราหุ้มไปเลยครับ เดี๋ยวนะ นี่ ไอ้ตรงที่เรากรีดเมื่อกี้ครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปครับ โอเค นี่ มันจะหน้าตาประมาณนี้นะ เนี่ย เวลามันกระโดด ถ้ามันเข้าเหลี่ยมพอดีมันก็จะติดอันนี้อยู่นะ ก็ทำไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ 20 กว่าบาทเอง อย่าไปคิดมาก จัดไปเพื่อปลาที่เรารัก เนี่ยผมก็ใส่ไว้ทุกมุมเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวติดนะ เนี่ย โดนนุ่มๆก็ยังดีกว่าโดนคมๆนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย เรียกมันว่าอะไรดี ไอ้วิธีนี้เขาใช้มานานแล้วนะ ตั้งแต่ช่วงที่ผม เลี้ยงปลามังกรแรกๆเลยนะ มีพี่เขาสอนทำอยู่นะ แต่มันหลายปีละ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะทุกคน เดี๋ยวผมไปทำฝาก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ใช้ PVC ทำเหมือนกันครับ โอเค